ชวลิตคุณมนูญคุณมนูญ
ครับ
คุณมนูญ
ผมเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับคือราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยนะครับเราคงจะไปเอาหยิบเอาวันใดวันหนึ่งมาเทียบเนี่ยคงไม่ได้เพราะว่าการตั้งราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยโดยทั่วไปเขาจะใช้ราคาเฉลี่ย ก็ปกติจะใช้ราคาเฉลี่ย3วัน นะครับเอามาตั้งเป็นราคาหน้าโรงกลั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปหยิบวันใดวันหนึ่งแล้วมาเทียบกันเนี่ยเราก็จะพบว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันได้งั้นถ้าจะให้ถูกต้องเนี่ยมันต้องเอาราคาเฉลี่ยมาเทียบกันนะครับมันถึงจะเห็นความแตกต่างเช่นเดียวกันกับเรื่องของค่าการตลาดก็เช่นกันนะครับค่าการตลาดเนี่ยไปหยิบวันใดวันหนึ่งมาดูมันก็จะเห็นความแตกต่างนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยค่าการตลาดเนี่ยมันก็จะมีการขึ้นลงตามราคาน้ำมันว่าค่าการตลาดถ้าช่วงไหนสูงเนี่ยในสัปดาห์ต่อไปทางสนพเนี่ยก็จะมีการปรับค่าการตลาดโดยให้บริษัทน้ำมันเนี่ยลดค่าการตลาดลงงั้นถ้าเราตรวจสอบค่าการตลาดเป็นสม่ำเสมอนะครับเราจะพบว่าบางสัปดาห์สูงบางสัปดาห์ต่ำมันก็จะเป็นไปอย่างนี้ครับเพราะว่าเราไม่ได้ปรับค่าการตลาดทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันเหมือนกับต่างประเทศถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยการขึ้นราคาน้ำมันลดราคาน้ำมันเนี่ยเขาจะทำกันทุกวันนะครับบางทีเนี่ยเขาขึ้นเช้าลงเย็นอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นค่าการตลาดมันจะตอบสนองต่อราคาในตลาดเร็วกว่าบ้านเราเนี่ยจะปรับกันเป็นอาทิตย์เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสที่จะขึ้นขึ้นลงลงน้อยกว่าครับ
เชิญ เอาละขอบคุณมากอีกสองคำถาม
เดี๋ยวขออนุญาตนิดเดียวครับหลวงปู่ครับ
อีกสองคำถามสุดท้ายเชิญ
เดี๋ยว หลวงปู่ครับพอดีคุณหมอ
ค่ะกราบนมัสการหลวงปู่เจ้าค่ะ
ถาม
ดิฉันนางสาวศศินภานิติธรรมประพลนะคะ
ยังไม่ได้
เป็นตัวแทนภาคประชาชนมาจากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ จังหวัดที่ได้ชื่อว่ารวยที่สุด กำแพงยังเป็นเพชรแถมมีบ่อน้ำมันอีกต่างหาก บ่อของเรานี้ถูกขุดเจาะมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 แล้วเพิ่งมาเผยแพร่หรือเปิดให้ประชาชนรับรู้นี่เมื่อปีพ.ศ. 2524 ตามความเข้าใจของประชาชนเนี่ย เราสามารถสูบน้ำมันขึ้นมาได้วันละ 70,000 บาร์เรล จนมาถึงทุกวันนี้มันกี่ปีกี่ชาติแล้วน้ำมันก็ยังไม่หมด เราอยากทราบว่า น้ำมันของเราเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ย บ่อสิริกิติ์ของเรานี้มีน้ำมันมากน้อยแค่ไหน
กระทรวงพลังงานเชิญ
ขอโทษคุณจะตอบ
ครับกราบเรียนท่านหลวงปู่ครับผมในฐานะอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็จะขอตอบแล้วก็อยากจะขอให้คุณเทวินวงศ์วานิชซึ่งเป็น CEO ของปตท.สผ.ซึ่งเป็นผู้รับสัมปทานที่แหล่งสิริกิติ์ได้มีโอกาสตอบด้วยนะครับ แหล่งน้ำมันดิบสิริกิติ์เนี่ยอยู่ที่เดิมก็กิ่งอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ ต่อมาอำเภอนี้ก็ได้ ยกเป็นอำเภอนะครับ แต่แรกเริ่มนั้นเนี่ยผู้รับสัมปทานคือบริษัทไทยเชลสำรวจและผลิตแห่งประเทศไทย นะครับพบในปี 2525 และ 26 นะครับแล้วก็ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระนางเจ้า ว่าเป็นแหล่งน้ำมันสิริกิติ์นะครับการผลิตเบื้องต้นเริ่มที่ 5,000 บาร์เรลต่อวันแล้วก็ขึ้นไปสูงสุด 25,000 บาร์เรลต่อวันก่อนที่บริษัทไทยเชลเนี่ยจะตัดสินใจว่าจะถอนตัวออกจากประเทศไทยแล้วก็ได้ขายสัดส่วนของตัวในสัมปทานนี้ 75% ให้กับปตท.สผ.นะครับ แหล่งนี้เนี่ยผมในฐานะที่เป็นวิศวกรเบื้องต้นที่ ไปควบคุมการผลิตก็ยังจำได้ว่า ตอนอนุมัติพื้นที่ผลิตเนี่ยบริษัทฝรั่งก็ประเมินว่ามีปริมาณสำรองเพียงแค่ 30-50 ล้านบาร์เรลต่อเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเมื่อมีการขุดเจาะมากขึ้นเราเรียนรู้ธรณีวิทยามากขึ้นและนักธรณีได้ขุดเจาะลึกลงไปกว่าชั้นที่พบเดิมเนี่ยก็สามารถทำให้รักษาระดับการผลิตอยู่ที่ 25,000 ถึง 30,000 บาร์เรลต่อวันได้ไม่ใช่ 70,000 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 30,000 บาร์เรลต่อวัน แล้วเราก็ได้เก็บค่าภาคหลวงตามระบบสัมปทาน ปี 2514 คือ 12.5% แล้วภาย
ณปัจจุบันนี้เท่าไหร่ณปัจจุบันนี้ขุดได้
ครับ
วันละ
ประมาณ 30,000 บาร์เรลต่อวันเดี๋ยวขอให้คุณเทวินบอกนะครับแล้วก็ ผลประโยชน์เนี่ยก็ได้มีการจัดเก็บค่าภาคหลวงแล้วก็จัดสรรค่าภาคหลวงตามประกาศคณะกรรมการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นให้อบจ.จังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็อบต.ในเขตที่มีพื้นที่ผลิตอยู่ประมาณ ผมจำไม่ได้ว่ากี่อบต.นะ 3-4 อบต.ต่อเนื่องมาตลอดเวลาตั้งมีประกาศกระทรวงมหาดไทย แล้วก็เราก็มีศูนย์เรียนรู้และพิพิธภัณฑ์อยู่ที่นั่นที่เปิดให้ครูนักเรียนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรเข้าไปเยี่ยมชมได้ครับ
เอาละขอบคุณมากเชิญท่านต่อไปที่จะตอบ
ค่ะมีคำถามหนึ่งค่ะ
อีกเดี๋
ถามว่ากำแพง
ยวคุณเดี๋ยว
ค่ะ
เชิญเขายังตอบไม่หมดในประเด็นที่คุณถามบอกว่า 70,000 บาร์เรลแต่เขาบอกว่ามีไม่ถึงเอาเชิญ
ครับครับนมัสการท่านหลวงปู่ครับ ผมเทวินวงศ์วานิชจากปตท.สผ.ครับแหล่ง S1 เป็นแหล่งที่มีการผลิตต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา 30 ปีนะครับตั้งแต่ปีที่พบเมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วก็ได้ทำสถิติผลิตสูงสุดเลยนะครับ 37,890 บาร์เรลต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นสูงสุดเนี่ย 7,890 บาร์เรลต่อวัน
37,890 บาร์เรลต่อวัน
ครับ
โอเค
หลังจากผลิตมาครบ 30 ปีเนี่ยนะครับก็คือเป็นแหล่งที่ปตท.สผ.เนี่ยก็ได้ซื้อสัดส่วนซึ่งเดิมบริษัทเชลเนี่ยเป็นผู้รับสัมปทานหลักอยู่นะครับ ในช่วงแรกปตท.สผ.เข้าไปร่วมทุน 25% นะครับแล้วเราซื้อกลับมาหมดแล้วก็ผลักดันการผลิตขึ้นมานะครับปัจจุบันเนี่ยจะมีปริมาณสำรองที่ยังคงเหลือที่เราเรียกว่าพิสูจน์แล้วคือมีความมั่นใจ 90% ว่ามีแน่นะครับเหลืออยู่ประมาณ60 กว่าล้านบาร์เรลนะครับเราผลิตอยู่ตอนนี้อัตราเฉลี่ยในปีนี้จะอยู่ประมาณสัก 27,000 กว่าบาร์เรลต่อวันถึง 28,000 บาร์เรลต่อวันนะครับ ระดับการผลิตเนี่ยมันจะลดลงมาเรื่อยๆตามอายุของปริมาณสำรองตามอายุของการผลิตนะครับเพราะฉะนั้นอายุของปริมาณ สำรองที่เหลืออยู่ที่พิสูจน์แล้วเนี่ยนะครับจะเหลืออยู่ประมาณ5ปีครับ
ขอบคุณมากอย่าลืมส่งเอกสารหลักฐานทั้งผู้ถามผู้ตอบด้วยนะก็เดี๋ยวจะไปรู้กันในชั้นศาลว่าใครถามเท็จตอบเท็จก็เดี๋ยวผู้ไทยอิสระไม่ปล่อยอยู่ละเอาเชิญคำถามสุดท้าย
ประเด็นคำถามสุดท้ายนะคะ
คำถามสุดท้ายเชิญ
คือประชาชนในพื้นที่ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรจากการที่เรามีบ่อน้ำมันเลยค่ะ แถมได้รับผลกระทบ น้ำในชั้นบ่อบาดาลก็มีน้ำมันปนเปื้อนทั้งสีกลิ่นรสก็เปลี่ยนไป ถามว่าปตท.ไปให้ออสเตรเลียทำผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA เป็นภาษาอังกฤษมาให้ชาวบ้านอ่าน ชาวบ้านไม่รู้เรื่องค่ะ คำถามท่านจะมีมาตรการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างไรเร่งด่วนแค่ไหนขอคำตอบค่ะ
อ้าวปตท.ทีนี้ปตท.ละเชิญ
ครับกราบนมัสการท่านหลวงปู่ครับ ในส่วนของการจัดสรรค่าภาคหลวงนะครับจากปิโตรเลียมนะครับ ในการผลิตปิโตรเลียมจากแหล่งบนบกนี้นะครับ นอกเหนือจากค่าภาคหลวงที่
เขาถามเรื่องผลกระทบจากการประกอบการดำเนินการของคุณเชิญ
ได้ครับ ได้ครับเรื่องการประกอบการเนี่ยเรามีมาตรฐานในการที่จะดูแลในเรื่องของสิ่งที่ผลิตขึ้นมาจากแหล่งนะครับโดยที่ไม่มีการนำเอา สิ่งที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยออกไปยังบริเวณรอบๆโดยเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้น น้ำเสียที่ขึ้นมาพร้อมกับน้ำมันเมื่อแยกออกมาแล้วเนี่ยจะมีการ ปรับให้คุณภาพเหมาะสมแล้วก็อัดกลับเข้าไปนะครับอันนี้
คือตอนนี้เขาถามในประเด็นที่ว่าชาวบ้านรอบๆบริเวณแหล่งขุดน้ำมันของคุณดูดน้ำมันของคุณเนี่ยเขาได้รับผลกระทบจากการที่น้ำเขาใช้ไม่ได้ดูดน้ำบาดาลมาก็มีกลิ่นน้ำมันปนมาแล้วก็พืชผลทางการเกษตรก็มีปัญหาเนี่ยคุณจะเยียวยาเขาอย่างไรเพราะเกิดผลกระทบเพราะก่อนหน้านั้นเขาไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เชิญ
นมัสการหลวงปู่ครับไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้นะครับที่เราทราบถ้ามีเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วชาวบ้านมาร้องเรียนเนี่ยก็จะมีการเข้าไปพูดคุยแล้วก็แก้ไขปัญหาทุกครั้งนะครับปัจจุบันไม่มี
ก็นี่ไงชาวบ้านที่อยู่ที่นี่แหละเขาไม่คนถาม
ครับ ผมขออนุญาตขอเป็นหลักฐาน
ข้อมูลนี้มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะคะคณะวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมค่ะ
ขออนุญาตขอเป็นหลักฐาน ขอเป็นหลักฐานมานะครับ
ยืนยันข้อมูลค่ะ
ขออนุญาตขอเป็นหลักฐานมาครับ
คุณเป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ถูกต้องไหม
อยู่กำแพงเพชรมา 40 ปีค่ะดิฉันอายุ
อย่างนั้นก็ได้รับผลกระทบโดยตรงถูกต้องไหม
44 ค่ะ ถูกต้องเจ้าค่ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวเขาขอหลักฐานที่จะเยียวยาเชิญ
เจ้าค่ะ
ฝากคุณไปช่วยสำรวจด้วย สุดท้ายก็เป็นอันว่าจบคำถามในเวทีต่อไปก็เป็นคำถามของกระทู้สด อนุญาตใครอยากถามอะไรอนุญาตให้ถามได้10ท่านและเดี๋ยวเราจะก้าวเข้าสู่การชี้นำพลังงานประเทศไทยเสียทีเชิญ
หลวงปู่ครับ หลวงปู่ครับขออนุญาตนิดหนึ่งครับ เรื่องเอกสารเนี่ยทางเราจะเสนอใ
หลวงปู่จะต้องเก็บส่งมาให้หลวงปู่ทั้งเอกสารผู้ตอบและเอกสารผู้ถาม
ห้ทางปตท. และทางปตท.ก็ส่งให้เราด้วยนะฮะ
ใช่ใช่แล้ว หลวงปู่จะส่งเป็นคนส่งให้
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
กระทู้ถามสดไม่เชิญ ใช้เวลาให้น้อยไม่เกิน3 นาทีในคำถาม
ต่อคิวอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
กระทู้ถามสด10ท่านพอเชิญ
หลวงปู่ ขอเชิญทั้ง10ท่านเลยครับเชิญด้านนี้เลยครับ ขอเชิญคนละคำถามใช่ไหมครับหลวงปู่ เชิญเลยครับ
ครับ ผม
น่ารักมากประเทศไทยเราเนี่ยมีคนรักชาติเยอะเหลือเกินเลยแขก อันนี้เป็นความสนใจนะต้องตบมือให้เกียรติเขาท่านผู้ตอบก็อย่าไปเบื่อหน่ายเพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาหวังดีต่อบ้านเมืองทั้งนั้นเชิญ
นายสลันธนกรภักดีเป็นแ
10 ท่านนะ
อดมินเพจทวงคืนพลังงานไทย และเป็นคนตั้งกลุ่มทวงคืนปตท.ใน Facebook นะครับ
เชิญถามปัญหา
เรื่องปัญหาราคาก็ถามกันไปมากแล้วผมอยากจะถามเรื่องความมั่นคงทางพลังงาน นะครับ วันนี้นะครับปตท.สร้างโรงงานผลิต ก๊าซและก็ส่วนประกอบของน้ำมัน โรงงานไม่ได้มาตรฐานเกลื่อนมาบตาพุดเลยนะครับ และ2โรงในนั้นก็คือโรงแยกก๊าซใหม่2แห่งคือโรงแยกก๊าซที่6โรงแยกก๊าซอีเทน การไม่ตอกเสาเข็มคือการมักง่ายประมาท โรงแยกก๊าซทั้งสองแห่งนี้นะครับไม่ได้ตอกเสาเข็มเลยสักต้นนะครับ หอสูงหอกั่นสูง 50-60 เมตรก็ไม่ได้ตอก
สรุปแล้วคุณจะถามอะไร
และ ยังไม่จบครับ แบบที่ก่อสร้างฐานรากนะครับไม่มีมาตรฐาน ผมยืนยันครับผมเป็นวิศวกรอิตาเลียนไทย ยืนยันว่าแบบก่อสร้างฐานรากของโรงแยกก๊าซทั้งสองแห่ง ไม่มีมาตรฐาน ผมส่งเรื่องนี้ไปยังศาลปกครองศาลปกครองบอกไม่รับฟ้องปตท.เอาเรื่องนี้ไปชี้แจงต่อหน่วยงานต่างๆว่า มันแข็งแรงดีแล้วเพราะศาลปกครองไม่รับฟ้องเหรือครับ มันแข็งแรงเพราะศาลปกครองไม่รับฟ้องหรือครับ
จะหมดเวลาแล้วนะคุณยังไม่ได้ถามเลยมีเวลาถามแค่ 3 นาที
ผมอยากทราบว่าขบวนการตรวจสอบของบ้านเราเนี่ยใครจะเป็นคนกำหนดให้ปตท.ตรวจสอบ
จบแล้วใช่ไหมเชิญใครจะตอบ
ครับ
ครับ กราบนมัสการหลวงปู่ครับที่มาบตาพุดนะครับเป็นพื้นที่ที่เป็น ข้างใต้เนี่ยเป็นหินแข็งนะครับฉะนั้นถ้าไปที่มาบตาพุดจะเห็นมีโรงงานต่างๆอยู่ว่ามากมายนะครับทางเทคนิคทางวิศวกรรมคือถ้าพื้นดินอ่อนเนี่ยเราก็จะตอกเข็มนะครับอย่างที่เราเห็นในกรุงเทพถ้าเป็นพื้นดินแข็งเนี่ยเขาจะใช้วิธีทำฐานแผ่นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยในการออกแบบดำเนินการที่มาบตาพุดปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นไปตามมาตรฐานสากลทั้งหมดนะครับแล้วในขั้นตอนต่างๆก็มีการทำ EIA ก็ดีนะครับการก่อสร้างเนี่ยจะต้องแบบจะต้องได้รับการอนุมัตินะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ได้มีการชี้แจงนะครับที่
คำถามพอเชิญ คนข้างหลังรอคุณอยู่
อยากจะชี้แจงว่า
เพราะสิ่งที่คุณถามเนี่ยมันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรต่อผู้ฟังเพราะถ้าปตท.เขาทำโรงงานเขาพังเขาก็รับผิดชอบเขาเองแต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือเราอยากจะได้คำถามที่มันจะได้มาซึ่งประโยชน์ของบ้านเมืองเชิญมอบไมค์เจ้าหน้าที่ส่งไมค์
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโรงงานอื่นเขาตอกเสาเข็มกันทั้งหมดนะครับโรงงานอื่นเขาตอกเสาเข็มกันทั้งหมดนะครับ
คนต่อไป เชิญ คนต่อไปเชิญ
ครับคนละหนึ่งคำถามนะครับให้ลบกติกาด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะดิฉันนางต้นฝันแสงอาทิตย์ภาคประชาชนค่ะดิฉันอยากจะเรียนถามปตท.นะคะว่าดิฉันมีข้อมูลมาจากเชฟรอนนะคะว่า ประเทศไทยเรานะคะรองจากไนจีเรียนะคะถ้าเฉพาะเรื่องแก๊สดิฉันได้รับข้อมูลนี้จากนักวิชาการจริงคือหม่อมหลวงวันวิภาจรุโรจน์เรามีข้อมูลทุกอย่างแต่ปตท.ปกปิดประชาชนนะคะ
คุณจะถาม
คำถามก็คือว่าทำไมถึงไม่ชี้แจงเรื่องนี้ให้ประชาชนทราบค่ะว่าเราเป็นอันดับสองรองจากไนจีเรีย
เรื่อง
ถ้าอาจารย์หม่อมบอกว่ารวมจากแก๊สกับน้ำมันนะคะเราจะเป็นอันดับหนึ่งด้วยซ้ำเราเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียค่ะซึ่งดิฉันอยู่เชียงใหม่นะคะปตท.เนี่ยไปขุดน้ำมันที่เชียงใหม่มานานตั้ง50 ปีแล้วยังไม่เคยหมดเลยคนเชียงใหม่คนอำเภอฝางไม่เคยได้รับผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นซึ่งเราภาคประชาชนเป็นสมบัติของเรา เพราะฉะนั้นดิฉันอยากเรียนถามถ้าท่านไม่มีข้อมูลดิฉันจะให้อาจารย์หม่อมส่งไปให้อาจารย์หม่อมส่งไปให้คสช.เรียบร้อยแล้วค่ะดิฉันภาคประชาชนจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากใครจะตอบ
ขออนุญาตนิดเดียวขอทำความเข้าใจถึงคำถามเดี๋ยวช่วงไปนะครับ ท่านหมายถึงของเชฟรอนใช่ไหมครับ
ใช่
เฉพาะเชฟรอนส่วนเชฟรอนเดี๋ยว
กระทรวงพลังงานเขา
ไม่เดี๋ยวคุณไพโรจน์เชฟรอนมาให้ท่านตอบส่วนเรื่องของฝางเนี่ย ท่านต้องถาม
กรุณาเป็น
เจ้ากรมการพลังงานทหารแล้วนะครับเพราะมันไม่เกี่ยวกับปตท.ฝางนี่เป็นพื้นที่ของกรมการพลังงานทหารที่ดำเนินการมาเป็นเวลาหลายสิบปี นะครับ ไม่ทราบว่ามีผู้แทนกองทัพบกที่จะช่วยตอบเรื่องฝางไหมครับ อันนี้
เชิญ